สวัสดีสมาชิกนะครับ มี eco car สวยๆ ค่าย Mazda มาฝาก หนึ่ง คันนะครับ ปี สองพันสิบเก้า โฉม minor change นะครับ กับ Mazda สอง ห้า ประตู รถโดยรวมสวยมากๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนไม่เคยแก๊ส ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ภายนอกภายในงามนะครับ ผ่อน ห้าพันหนึ่งร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปี สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทก็ได้นะครับ รถได้สวยได้สภาพงามแบบนี้นะครับ ไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถสวยเช็คสภาพเรียบร้อยนะครับ สมาชิกสนใจนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ ใครที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ ผมคัดและเช็คมาฝากนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณากับงบประมาณและความชอบนะครับ ไหวแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับ แต่ตัวนี้ก็สวยครับ เป็นรถ eco car นะครับ เครื่องพันสาม ภายในสวยนะครับ เบาะหนัง เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส พวงมาลัย multifunction นะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า ผ่อน ห้าพันหนึ่งร้อย โดยประมาณ ผ่อนได้ หก ปี สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้รถสภาพสวย ได้รถ เป็น eco car นะครับ เติมน้ำมันไม่แพง ผ่อนก็ไม่แรงนะครับ ก็ลองชมเช็คดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ คันนี้รถสวยโฉม minor change นะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาสนใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ มีบริการจัดส่งนะครับ รับประกันการจัดส่งนะครับ ถึงบ้านท่านแน่นอน รถสวยคัดเช็คเก็บงานมาเรียบร้อย ไปชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ผมก็ยังคงหารถมือสองมานำเสนอให้กับสมาชิกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คันนี้สวยๆนะครับ สนใจนะครับ อยากได้ eco car ใช้งานนะครับ มาดูได้มาลองขับได้เลยครับ ไม่ใหญ่ไม่โตเน้นใช้งานสวยๆสภาพแบบนี้ ผ่อนก็ชิลนะครับ ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย เติมน้ำมันไม่แพงครับ เพราะเป็น eco car นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ